โบพรุ่งนี้ถ่ายคลิปไอ้นี่นะ
ฮะ
อิ่มจังตังแจ้
อะไรอะฉลอง700,000 sub
เฮ้ย700,000
เลี้ยงหนักขนาดนี้เลยเหรอ เงินเงินเงิน เวอร์นี่คืออิ่มจังตังแจ้เหรอ
ไปค่ะ
มึงโดนกูแน่กูต้องเข้ารอบ
เหนื่อยปวด
เฮ้ย
อิ่มจังตังเจ้เนี่ยไม่ได้มี EP นี้มานานแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้ทำนะคะ กด Subscribe กระทืบแม่งเลย
อย่าลืมซับในอย่าลืมซับมันอย่าลืมซับตะไคร้อย่าลืมกด subscribe
เฮ้ย
ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน บิว วราภรณ์นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ดีใจมากเลยทุกคน YouTube ของบิว700,000 sub แล้ว ต้องขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทุกคนที่แบบว่า subscribe ให้ถึง7 ล้าน 700,000ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่แบบติดตามกันบางคนแบบว่าทักมาตั้งแต่แบบว่า
หนูติดตามพี่บิวตั้งแต่แสน200,000นะคะ วันนี้ดีใจด้วยนะคะ700,000แล้วคือแบบ
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะแล้วก็จริงๆแล้วบิวทำ YouTube มาประมาณ3 ปีแล้วอะทุกคนก็รู้สึกว่าดีใจนะที่แบบว่าได้รู้จักกับทุกคนแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รู้จักบิวนะคะก็วันนี้เป็นการเฉลิมฉลองมันคือคลิปอะไรที่เพื่อนๆชอบแล้วเราไม่ได้ทำนานมากแล้วมันมีหลาย EP มากก็คือเนื่องในโอกาส700,000 sub นี้บิวจะทำคลิปอิ่มจังตังแจ้คลิปนี้เนี่ยพิเศษกว่าคลิปไหนๆไม่ได้มาธรรมดาก็คือทั้งอิ่มแล้วก็คือได้ทั้งตังวันนี้นะคะ ทุกคนยังไม่มีใครรู้นะคะ แต่ว่ามีน้องผู้ช่วยรู้คนเดียวนะคะ วันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด7 คน 7 คนนี้เนี่ยจะต้องกินค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงไงอิ่มจังตังแจ้เราเลี้ยง เราจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ เป็นการแข่งขันที่ทุกคนไม่รู้ตัวเลยว่าทุกคนเป็นผู้เข้าแข่งขันกติกาก็คือเราจะมีอาหารให้ทั้งหมด 7 อย่าง แต่ละ1อย่างเนี่ยทุกคนต้องกินให้หมดภายใน 1 นาที ก็ถ้าใครกินแล้วไม่หมดก็คือตักตกรอบนะคะ ใครตักรอบแล้วถ้าเกิดใครเนี่ย
ทำดีทำได้ดีทำได้ไวเนี่ย
เราก็จะมีเงินรางวัลแจกนะคะ2 คนนะคะ คนแรกนะคะรางวัลที่ 1 2,000 บาท รางวัลที่ 2 นะคะ 1,000 บาทค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณแม่700,000 sub แล้วนะคะวันนี้
โอ้โห
มีอะไรจะอวยพรไหม
ขอให้บิวปัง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 ต่อไปก็ขอให้ล้านวิวล้านวิว700,000 วิวไม่ใช่เหรอ
700,000 sub
ล้านวิว
คิดว่าตัวเองจะได้กินอะไร
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยเหรอ
เดาไม่ถูก
เดาไม่ถูกด้วยอ่ะให้เดาหนึ่งอย่าง
ชาจะกูชาจะกู
ไปเหอะไป <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะ700,000 sub แล้วลุงน้อยคิดว่าวันนี้บูจะเลี้ยงอะไร
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บอ่ะโอเคขอบคุณค่ะแป๊บนึงไปไหน
ค่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
เออ เป็นไรนะ
ทำไมอะไร มีอะไรแกล้งวะนะ
เขาเรียกก่อนสวัสดีค่ะช่องมาจากช่องอะไรคะ
ช่องโบ
ช่อง B Memory ครับ
กัญญารัตน์ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณคิดว่าคุณจะได้ทานอะไรคะ
วันนี้เราต้องเป็นโอตาเตะ
โอตาเตะอ่ะโอตาเตะขอบคุณค่ะ
หรือไม่ก็ไข่หอยเม่น
โอเคขอบคุณค่ะ700,000 sub แล้วนะคะวันนี้คุณคิดว่าคุณจะได้กินอะไรคะเนี่ยไม่ได้อยากกินอะไร
อ๋อได้กินอูนิแล้วก็ได้กินโฟกา แล้วก็ได้กินวากิว A5 ค่ะ
อ่ะเชิญฝันไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ค่ะทุกคน รอดูค่ะ มาเชิญทุกคนเชิญคุณธนินด้วยค่ะเชิญค่ะเชิญยืนเรียงกันเรียงหน้ากระดานค่ะไม่ซ้อนนะคะนับเหมือนในนี่ตอนที่เราเรียน
เอาไม่
รอดอหนึ่งไป
หนึ่ง
มึงหนึ่งอะไรมึงสามหนึ่งหนึ่ง
สัก
มึงแล้วมันสองไงมันพูดสองไงทำไงอ่ะให้ก็สามดิ
กูสาม
เอาใหม่
หนึ่งสอง
สอง เนี่ยทำอย่างนี้มันน่ากลัว
หนึ่งแล้วอะไร
สอง
น้องน้องอ่ะไป
เอาใหม่ใหม่ใหม่
หนึ่ง
เฮ้ย
สองสอง
อะไรวะ
เอ๊ะนับไปกี่รอบแล้ว
วันนี้700,000 sub เรามีเงินรางวัลมาแจกทุกคนด้วย
อุ้ย มีตังค์ด้วย
2 รางวัลรางวัลแรก 2,000 บาทรางวัลต่อไป 1,000 บาทอ่ะหลับตาก่อนเร็วหลับตานะใครลืมนะขอสาปแช่งทุกคนลืมตาค่ะ
เลี้ยงหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เลี้ยงหนักทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องทำกันในวันนี้ก็คือเราจะมีอาหารทั้งหมด7อย่างให้ทุกคนกินหมดภายใน1 นาทีใครที่หมดแล้วเนี่ยจะผ่านเข้ารอบเลยใครไม่หมดตกรอบถ้าใครกินหมดได้เข้ารอบต่อไปเลยทันที เฮ้ย
อย่าเพิ่ง
รอไงรอ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง 5
ครึ่งปากแล้วนะ
มึงเข้าไปครึ่งทางครึ่งทางแค่ยัง
ไม่ได้บอกว่าสตาร์ทตรงไหนเนี่ย
ไม่แล้วบอกเปลี่ยนกับเฮียดิเปลี่ยนกัน
แบ่งกันดิ
เปลี่ยนกัน เปลี่ยนได้นะ
5 4 3 2 ไป2 วินาทีผ่านไปนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆดูอยู่นะคะใครที่เป็นตัวเก่งนะคะกดโหวตมาได้นะคะข้างล่างนะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6แล้วก็เบอร์7นะคะเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ตอนนี้ค่ะคุณกี้
ดูแต่ละคนค่ะดูโอ้ยังอร่อยอยู่ค่ะ
ยังอร่อยอยู่นะคะ
ยังอร่อยอยู่ค่ะเต็มที่ได้อยู่
21 วินาทีผ่านไปค่ะ21 วินาทีผ่าน
น้องน้อยนั่งแล้วค่ะ
40 วินาทีผ่านไปอ่ะ
ยากมากเลยเนี่ย
ยากเหรออ่ะต่อให้อีก1 นาทีใครกินหมดภายใน2 นาที ผ่านเข้ารอบ
อีก40 วิ ต้องกินอ้าปากด้วยต้องอ้าปากด้วยเร็วเร็วเร็ว
นี่เหลือเท่าไหร่ เฮ้ยเนยคนแรกเนยจะหมดแล้วนะ
เท่าไหร่ เหลือหมดแล้วเหรอ
เนยหมดแล้ว
เฮ้ยเหลือเท่าไหร่
เหลืออีก30 วินาทีค่ะ
โอ้ยสบาย
เร็วๆอีก20 วินาทีสุดท้ายยกมือเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะหมดเนยคนแรกเฮ้ยโบมึงตัวเก่งเลยนะเว้ย
กูเป็นคนช้า
โอเค
อ่ะ
ถือว่าอิ่มจังตังแต่อ่ะอันนี้ให้ทุกคนผ่านเข้ารอบอ่ะ
ให้ทุกคนผ่านค่ะ
ไม่แล้วกูจะรีบทำไมวะถ้าเข้ารอบทุกคนอะ แล้วกูจะรีบเคี้ยวเพื่ออะไรวะคือแล้วเคี้ยวไปดูคนอื่นไปมึงโดนกูแน่กูต้องเข้ารอบเพื่อ
พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ว5 4 3 2ไป
นี่คือเกมเหรอนี่คืออิ่มจังตังแจ้เหรอ
ใช่อิ่มจังก็คืออิ่มแล้วก็ตังแจ้แล้วก็คือตังคือเราต้องแปลความหมายของชื่อคลิปว่าต้นตอมาจากอะไรอ่ะผ่านไปแล้ว30
กินให้อิ่ม
วินาทีค่ะ
เฮ้ย
30 วิอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
เวอร์ หมดแล้วหมดแล้ว
มาจะหมดแล้ว เนยนี่คือแบบปากเนยคือแบบดูดทุกอย่างได้ในจาน มันจะหมดแล้วใครหมดยกมือขึ้น
ห้องเบาเลย
อร่อยอ่ะ
ใครหมดยกมือขึ้น
เฮ้ย
เหลืออีก7 วิ 6 วิ เฮีย อ่ะทุกคนเข้ารอบ อ่ะหมดเวลา เย้ทุกคนเข้ารอบ
กูจะรีบเคี้ยวเพื่ออะไรวะ
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ต้องจุ่มไม่หมดอันนี้ต้องอ้าปากแล้วไม่มีอะไรเลย
โอ้
บัส
ผ่านไปแล้วนะคะ3 วินาที จ้า
เดี๋ยวมันติดคออ่ะ
ไม่ติดไม่ติด เฮ้ยหมดแล้วเหรออีก10 วิอีก10 วิเร็ว
หมดแล้ว ไอ้โบมันเก็บตลอดเลยมันไม่เคยกินหมดเลยเนี่ย อ้าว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 
อ่ะ
โอ้ ย
เฮ้ยหล่นเลยกินไม่ได้แล้ว อ่ะไม่เป็นไรเข้ารอบทุกคนเลยค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ5 4 3 2ไปค่ะ1 นาทีนะคะใครกิน
โอ้
เร็ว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 เอาเร็ว
โหยัง 5 ทีกูกินไม่หมด
เร็วเร็วเร็ว ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะใครกินเหลือน้อยที่สุดคนนั้นผ่านเข้ารอบไปเลย
ของเผ็ดนะคะ
เชื่อว่าผ่านหมดทุกคน
ไม่
ตกรอบ
อันนี้ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว เออหมดเวลาอ่ะผ่านเข้ารอบทุกคนเลยค่ะ
เข้ารอบเชื่อว่าผ่านหมดทุกคนตกรอบ
อันนี้ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ละ ต้องกินอ่ะ ไม่นาออนคือโคตรผิดหวังอ่ะ เยอะนะเนี่ยนี่คือสอง
5 4 3 2ไปเร็ว ใครเหลือน้อยที่สุดคนนั้นเขารออันนี้ของจริงแล้ว
ยังไม่กินเลย
อันนี้คือปากเสียแล้วใกล้แล้วไงมันใกล้จุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบอกเลยว่าคนที่กินเผ็ดที่สุดในนี้คือโบถ้าไม่ไหว
เนี่ย สีเหลืองเราก็ผ่านมาแล้ว
มีครก
ยกมือได้เลย
ไม่ไหวแล้ว
เป็นกระเพาะอยู่อ่ะผ่านไปแล้วนะคะ30 นาทีนะคะ โอ้ยน้อย อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้วอ่ะอีก30 วิค่ะ30 วิอ่ะเอาแค่ครึ่งหนึ่งใครครึ่งหนึ่งแล้วยกมือเลยใครครึ่งหนึ่งแล้วยกมือ เฮียเหลือตั้งเยอะโบได้โบได้อ่ะโบผ่านแล้ว
ไม่กินแม่งเยอะแม่งไม่หมดหรอกใช่ไหม
ใครบ้างใครบ้างใครครึ่งหนึ่ง อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้วใครบ้างใครครึ่งหนึ่ง
เยอะแม่งไม่หมดหรอกใช่ไหมครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะธนินผ่านธนินผ่านครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเหลืออีก10 วินาทีสุดท้ายอ่ะเฮียผ่านเฮียผ่านเดี๋ยวก่อนบอกว่าอย่าปัดแก้มเวลาทำงาน
อย่าปัดแก้ม แก้มแดงเชียว
เอาแล้วโอเคโอเคผ่านเฮ้ยลุงน้อยผ่านแล้วโบช่วยโอเค เย่เย่ผ่านครึ่งหนึ่งยัง โอเคอุ้ยคือทุกคนผ่านเข้ารอบดีใจมาก
หวานเนี่ย
อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานอ่ะไปหยิบของหวานมาให้ทุกคนค่ะ อ่ะ5 4 3 2ไปค่ะ2 นาทีให้2 นาทีครึ่งเลยค่ะอันนี้ใครไม่ได้ตกรอบเลยค่ะใครได้ใครกินหมดแล้วยกมือขึ้นแล้วผ่านเข้ารอบต่อไปเลยค่ะยังค่ะคุณน้อง ผ่านไปแล้วนะคะ10 วินาทีนะคะ10 วินาทีแล้วนะคะอุ้ยเป็นไงคะกินเผ็ดกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานเนาะ
มาค่ะ
ลุงอะไรขนาดนั้นน่ะ
เงินเงินเงิน
เงินอ๋อคิดว่ามันเงินเงินอ่ะอีก1 นาทีสุดท้ายอีก1 นาทีครึ่งค่ะอ้าวเนยผ่านแล้วคนแรก ไอ้บอมใครทิ้งเหรอ
ไม่ได้ไงวะ
สาบาน แล้วไปทำอะไร
เฮียมันหยิบแล้วปากโบกไป
โอ้โหทำตอนไหน
ตกรอบ
เฮียมันทำเองผมไม่ทำ
เฮียไม่ทำเลยเฮียทน วินาที
ไม่มีอะไรตกรอบทั้งนั้นอ่ะเข้าไปให้คน
อ่ะหมดเวลาหมดเวลาอ้อนตกรอบโอ้โหอ้อนหน้าแดงมากเลยอ่ะตอนนี้ผู้หลวงพ่วงขัน6 คนนะคะ น่าตกใจมากนะคะที่รายการอิ่มตังจังแจ้เนี่ยจะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วที่จะรู้ว่าใครเนี่ยคือคนที่เป็น number one ของบ้านเรานะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ2 วินาทีผ่านไปใครหมดแล้วยกมือคนนั้นคือผู้ชนะเราจะรู้เลยนะคะว่าใครคือคนที่ร้อนเงินคนที่ร้อนเงินคนที่ร้อนเงิน
คนที่ร้อนเงินค่าไฟเพียงไม่ลงอ่ะเฮียท่องแล้วค่าน้ำค่าไฟ
อ่ะผ่านไปแล้ว30 วินาทีใครหมดก่อนคนแรก ใครอ้าปาก
มึงก็ยาวอย่างเลยค่าไฟค่าไฟ
เร็วๆเร็วๆยกมือนะใครเสร็จยกมืออ้าปากยกมือ ทิ้งเลยตัวเลยตัว
เฮ้ย
อ่ะโบตกรอบไปแล้วนะคะโบตกรอบไปแล้วนะคะตอนนี้อ้าปากดิยังโอ้โห จู
นี่ไปเอาป้ายของรางวัลมาเดี๋ยวหาว่าแจกไม่จริงหาว่ารายการนี้แจกไม่จริงนะคะทุกคน
จริงไหมเนี่ยเอาดีๆอ้าปากก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวชนะ
ลองที่หนึ่งลองที่หนึ่งใคร
ทำไมอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยอันนี้ได้ที่สอง จริงปะเนี่ยเอาดีทิ้ง
จริงไม่ได้ทิ้ง
อ๋อไม่เป็นไรนะคะทุกคนขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะขอแสดงความยินดีกับคนที่ชนะไปในรายการอิ่มจังตังแจ้ด้วยนะคะรู้สึกไงคะที่เราเป็นตัวเก่งแต่ไม่ชนะ
ช่างมันเถอะค่าไฟ ค่าไฟช่างมันเถอะ
รู้สึกไงคะช่างมันเถอะรู้สึกไงคะลุงน้อย
เสียใจมาก
ผู้ชนะในอิ่มจังตังแจ้นะคะน้องเนยไม่มีก่อนคนนะ
ครับผม
คุณสองคนมีทริคอะไรคะในการกิน
ตอนที่เรากินเนี่ยเราก็นึกถึง Care Bear ไว้ ว่าเราจะได้ตังค์ไปซื้อ Care Bear
คุณเนยทำไมถึงคุณแบบปากคุณดูได้ทุกอย่างเลยหิวหิว
คือเนยอ่ะไม่ได้กินตั้งแต่เช้านะ
นี่คืออิ่มจังนะแก
ใช่นี่คืออิ่มจบแล้ว
อิ่มไหมล่ะจบแล้ว
อิ่มไหม ทุกคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อยู่ร่วมกันถึง700,000 sub นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะคะถ้าเกิดใครอยากทำคลิปอะไรนะคะคอมเมนต์มาข้างล่างค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
แต่โดนกระทบ
รู้สึกไงบ้าง รีบติดฟันเฮียรู้สึกไงบ้างคะ
อิ่มไงแต่คิดว่ามันที่เนี่ยมันคงจะแบบเป็นแบบอูนิอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยอ่ะของอร่อยอร่อยอ่ะ
คุณยังไงคะอิ่มไหมอิ่มไหม
อย่าถามว่าอิ่มไหม
ปากนี่เบลนมากฉีดฟิลเลอร์มาเหรอ
ใช่น้ำตาไหลเลยเมื่อกี้